กัณฑ์ที่สิบ สักกบรรพ สี่สิบสาม พระคาถา กล่าวถึงท้าวสักกะเทวาธิราช คือพระอินทร์ เกรงว่าถ้ามีใครมาขอพระนางมัทรีจากพระเวสสันดร พระองค์ก็จะประทานให้อีก จึงจำแลงแปลงกายเป็นพราหมณ์ เพื่อมาขอพระนางมัทรีไว้ก่อน เมื่อพระเวสสันดรหลั่งน้ำให้แล้ว พราหมณ์จึงขอฝากไว้ให้กับพระองค์ดูแล พระเวสสันดรจึงกล่าวอนุโมทนาสาธุ จัดว่าเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เป็นเหตุให้เกิดปัตตภีสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว พระอินทร์ท้าวสักกะเทวาธิราช จึงสำแดงกายให้ปรากฏ และให้พระเวสสันดรขอพรได้แปดประการ อานิสงส์ในการบูชาพระคาถานี้ จะเป็นผู้มีชีวิตราบรื่น ทำการน้อยใหญ่จะได้รับการสนับสนุนจากมหาชน ส่งผลให้ทำการได้สำเร็จรุล่วง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครูเอชาแนลหนึ่งหกแปด ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ข้อมูลดีๆให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ